สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาไล่งัวออกจากคอกไปทุ่งนากินหญ้านะครับ การเลี้ยงงัว อาชีพเลี้ยงงัวนะครับ การเลี้ยงงัวครับ เลี้ยงแบบไหนให้มีกำไร เลี้ยงให้มันอ้วนนะครับ ให้มันอ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ให้มันมีลูกเท่านั้นนะครับ กำไร ถ้าเราซื้อมาหลักพัน เราก็ขายได้หลักพัน ซื้อมาหลักหมื่น ก็ขายได้หลักหมื่นนะครับ ประมาณเนี้ย การเลี้ยงงัว งัวถูก ที่จริงก็ไม่ถูกนะครับ ซื้อมาหลักหมื่น ขายหลักหมื่นนะครับ กำไรก็ให้มันมีลูกออกมา ถึงจะได้กำไรนะครับ นะ ก็ซื้องัวเล็กมาเลี้ยงให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนงัวผม นี่ครับ เงินเก็บครับ คือเลี้ยงงัว นี่เป็นงัวซาโรเล่ครับ หญ้านี่ครับ ถ้ามันหิวจริงๆ ก็กินนะครับ หญ้าดอกเหลืองๆ ครับ อ้าว มีปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนใหญ่พี่น้องเอ๋ย <laughs> เดินไปเดินมาได้ปลาช่อนใหญ่ <laughs> เห็นไหมครับ โอ้ โอ้ ปลาช่อนใหญ่ครับ หมานครับ หมาน หมานปลาช่อนใหญ่ครับ <laughs> หมานครับ หมาน เช้านี้หมาน ได้ปลาช่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย มีอีกตัวครับ หมานปลาช่อนครับ นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ มาเลี้ยงงัวได้ปลาช่อนใหญ่ โอ้ หมานจริงๆ ด้วยครับ นี่ครับ โอ้ ได้ปลาช่อนใหญ่ครับ หมานครับ หมาน ใส่ถุงเลยครับ หมานจริงๆ ครับ เลี้ยงงัวได้ปลาช่อนใหญ่ครับ ใส่ถุงเลยครับ หมานจริงๆ ครับ ก็ต้องหาถุงใส่นะครับ โอ้ ตัวใหญ่จริงนะครับ นี่ครับ ปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ ผมต้องหาถุงนะครับ มีถุง ครับ หาอีกพี่น้องเอ้ย หมานอีหลีพี่น้องเอ้ย หมานปลาค่อ เช้านี้หมานปลาค่อเด้อ ครับ หาอีกครับ ผมจะใส่นี่ไว้ครับ ลอบ เพื่อผมได้อีก พี่น้องว่ามันมาจากไสครับ ปลาค่อ มาไล่งัว ได้ปลาค่อครับ ดีครับ มันขึ้นมาจากสระนี่ครับ น้ำมันแห้ง นี่ครับ เขาสูบน้ำนี่ครับ มันขึ้นมาจากบ่อตรงนี้ ก็จะใส่ไอ้นี่ไว้นะครับ ปลาช่อนใหญ่นะครับ ไม่กลัวมันตายนะครับ จะไปแช่น้ำ นี่ครับ ขึ้นมาจากนี่ครับ ขึ้นตอนไหนรู้ไหมครับ มันขึ้นตอนกลางคืน อันนี้ผมเคยจับปลาบ่อยนะครับ มันตายนะครับ หย่อนน้ำก่อน นี่ครับ ไปเลี้ยงงัวได้ปลาช่อนใหญ่ โอ้ ครับ นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ นี่ครับ